ถ้าเกิดพูดถึงอ่าการเดเอทมาแล้วกลับมาใหม่ในชื่อเดิม
อืม
ก็ Nijisanji นี่แหละถ้าเกิดพูดถึงเมื่อก่อนมีคุณซาสกิตากุเคยทำนะ
อืม
แก๊สสองเดือน แก๊สแก๊ส พฤศจิกายนและกลับมาอีกทีกุมภาพันธ์แต่นั้นคือเราไม่รู้อะไรเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
คราวนี้มาพูดถึงนั่นโอ้โหเราทำคลิปอำลาพระดิบดีแล้วก็อำลาพร้อมกันในตำนานอีกคนหนึ่งนะเมื่อก่อนนะครับซูซูฮาระลูรุ
ตอนนั้นโคโค่โคโค่ลูลู
กับโคโค่นั่นแหละเดือนเดียวกันโอ้โหน้ำตานองกัน
อ่านี่นี่นี่
นั่นด้วยช่วง VTuber กำลัง ยุคยุค อะไรนะยุคเรเนซองส์ป่ะยุครุ่งเรือง
ใช่ใช่อืม
อืม ก็นั่นไปนะครับผมอ่ะเล่าเกริ่นกันนิดนึง Suzuhara Lulu ถือว่าเป็นอ่าตัวกลั่นคนหนึ่งของ Nijisanji ในยุคนั้นยุคสี่ปีที่แล้ว
อืมอืม
อ่ามาในคราบของอ่านักเรียนศิลปะ
อืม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 
เออแต่ส่วนใหญ่เล่นเกมซะเยอะ <laughs> อ่ะก็อ่ะเออ
จริงอันนี้ก็ตามตามดูไม่ค่อยมีไม่ไม่ค่อยมีพูดเกี่ยวกับงานศิลปะมากเท่าไหร่เล่นเกมเยอะเล่นเกมเยอะอืม
เออเออ <laughs> ถ้าตามรอคือนั่นเป็นนั่นเป็นเด็กนักเรียนศิลปะที่เป็นนะเป็นคนที่เก็บตัวหน่อยหนึ่งพูดจาไม่ค่อยเก่ง
ฮ่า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 
อยากจะเอออยากจะมาเอออยากเรียนรู้สังคมเพิ่มขึ้นเลยมาเป็นเอ่อ liver ของ Nijisanji
อืม
อ่านั่นแหละแต่ว่าที่ดังเธอดัง แต่ว่าเป็นณสี่ปีก่อนเนี่ยดังมากเพราะว่าเนื่องจากหนึ่งคนหนึ่งเป็นเสียงเพราะมาก
โอ้ยเสียง
เป็นคนหนึ่ง
นะ
อ่ะมาจริงจังก่อน
เสียงเสียงเสียงคือแบบว่าอ้อของลือโอ้โอ้อะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมันฟังแล้วแบบว่า
ต้องต้องฟังอ่ะคือนั่นอ่ะคือไม่ไม่ต้องไม่ได้เข้าใจภาษาญี่ปุ่นอ่ะแค่เปิดทิ้งไว้ว่ามันก็เพลินแล้วอ่ะ
นะ ใช่ใช่ใช่
เออแค่ฟังเสียงก็เป็นเสียงเธอเป็นคอนเทนต์แล้ว
อืม
เออเกิดมามีพรสวรรค์แต่ไม่พอวิธีการเล่นเกมก็ แปลกๆและน่าสนใจอ่านั่นแหละที่ stream ที่ดังของเธอคือเซกิโร่แหลก
อืม
ๆเออนั่นแหละด้วยเราแต่เราเราดูคือ เราดูจากทางสตรีมเมอร์ทางจอ YouTube จะเห็นว่ามัน lag แต่ปกติมันอาจจะ lag เพราะว่ามัน lag มาทางเราด้วยใช่ปะอาจจะอ่า
อืม
VTuber ที่เล่นอยู่อาจจะไม่ lag ก็ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า
เรามารู้กันใน stream ว่าจริงๆอ่ะลูลูก็เล่น lag ๆทั้งนั้นแหละแต่ก็สามารถเซกิโร่เป็นเกมที่ยากมาก
อืม
เป็นเกมที่ยากเกมหนึ่งของทีมงานนี้แต่ก็สามารถเล่นทั้ง lag ๆและผ่านมาได้
เนาะอืม
อืม นั่นแหละแล้วก็เธอในสมัยที่ VTuber ยัง เอ่อแสดงหน้าความรู้สึกได้ไม่ละเอียดเธอยังเป็นคนใช้ asset การแสดงหน้าตาได้คุ้มมาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เออเธออาจจะเห็นจะมีหน้าตาหลอนๆจ้องมาทาง
เนาะ
เราอย่างเออดูหลอนๆหน่อย
เออจะมีมีอันนี้อันที่เป็นปกตอน Return ก็จะเป็นรูปหน้าที่แบบว่า
อ่า หน้าที่สร้างชื่อเสียงให้เธอ
เอ๊ะ เออ นี่อันนี้อันนี้
อืม อ่านั่นแหละซึ่งผมก็ถือว่าตอนนั้นเป็นสตรีมเมอร์ที่ อ่าไม่มีใครไม่มีใครเหมือนดูและสนุกดูง่ายเสียงเพราะทุกอย่าง
อืมอืม
perfect ไปหมด
อืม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 
เออเออแต่แน่นอนความดังมันมีราคา
อืมนะ
อืมจนกระทั่งเธอเธออ่า จากเดบิวต์มาปี สองพันสิบเก้า จนในที่สุดปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เธอก็ต้อง อ่า graduate ไป ถ้าเราฟัง stream แบบไม่มี context เขาบอกว่าได้รับสารท้ามาแล้วจะไปจัดการตามสารท้านั้น
อืม
เอ่อแต่ว่าโดยเรื่องที่หลายๆคนอ่าอันนี้เป็นข่าวที่ออกไปทั่วไปก็รู้ว่าเธอโดนคุกคาม
อืม
โดน stalker โดนจดหมายขู่
อืม
ซึ่งถือว่าเป็นเคสแรกๆของเอ่อ VTuber ที่โดนเคสนี้
เนาะ
แล้วก็โดนหนักจริงๆเอ่อโดนหนักจนกระทั่งว่าเอ่อมีอันตรายมาสู่ตัวเลยขอ
อืม
graduate ดีกว่า
อืม
อืมอืมอืม ซึ่งก็เป็นให้เอ่อตั้งแต่นั้นมาทาง Nijisanji แล้วก็โฮโลไลฟ์ก็พยายามอ่า หามาตรการในการตอบโต้คนที่เอ่อจดมีจดหมายขู่คนที่มาคุกคามต่อ talent ตัวเองต่อ driver ของตัวเองอยู่เนืองๆอืมซึ่ง
อืม น่าน่าจะเป็นเคสตัวอย่างระดับหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าถือว่าแบบใหญ่โตอ่ะเออเหตุใหญ่โตระดับหนึ่งอืม
เป็นเป็นเคสที่เริ่มเริ่มเออนะเริ่มมีการปฏิรูปเรื่องพวกนี้ก็เพราะว่ามาจากเคสเนี่ยแหละตัวเคสลูลูนี่แหละเพราะมันเป็นตอนที่ลูลูโดนต้องยอมรับว่าเป็นเคสแรกๆที่บริษัทเผชิญ กับเคสอย่างนี้แล้วก็ต้องยอม
อืมอืม
แหมพูดอย่างนี้คุณแฟนนิจิจะว่ามันก็รับมือได้ไม่ค่อยดีนะ
อืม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 
อ่าจนก็ต้องด้วยสภาพกฎหมายด้วยอะไรเราเคยพูดเรื่องกฎหมาย stalker ไปใช่ปะ
อ่าครับ
ถ้าเกิดจะเป็นผิดนั่นแหละเออนั่นแหละการจะเอาผิดการจะทำอะไรการจะไปไต่สวนอะไรมันมีเรื่องของสิทธิ
อืม
อ่าส่วนบุคคลเข้ามาเกี่ยวด้วยคือการถ้าเกิดไปสอบสวนมากๆมันโดนสิทธิส่วนบุคคลมันค้ำอยู่
อืม
อาจจะฟังว่าสิทธิส่วนบุคคลของพวก stalker เนี่ยนะคือทุกกฎหมายมันไม่สามารถยกเว้นให้ใครบางคนได้จะใช้มันก็ต้องใช้ทั่วกันเหมือนกันหมด
อืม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 
อ่าตอนนั้นก็เลยกฎหมายยังไม่ก้าวหน้าถึงขนาดนั้นเดี๋ยวนี้ก็ก็ปรับกันมาเรื่อยๆใครอยากฟังก็ไปฟังรายละเอียดในคลิป
อืม
stalker ของทางเจปังเจแปนดูอันนี้เราขอข้ามไปแล้วกัน
ครับ อืม
Nijisanji เรียกถ้าดูในทางรูปธรรมแล้วถือว่า แฟนโฮโลไลท์ก็จะด่าอีกก็ดูเป็นรูปธรรมกว่าโฮโลเยอะครับว่าไม่ใช่ว่าโฮโลไม่ทำเลยนะแต่ Nijisanji นี่คือโหดมากอย่างที่เราเคยเล่าไปแล้วเคยมีคนคุกคาม
เออ
driver ชาย
อ่าใช่
สิ่งที่ทำก็คือว่าไม่ได้จับเฉยๆแบบว่าหายไปก็คือจับมาสัมภาษณ์ออกเป็นแถลงการว่าเออเกิดจากแรงจูงใจอะไรแล้วก็ทำไมถึงทำจะทำอีกไหมแล้วก็จะสัญญาไหมว่าจะไม่มายุ่งกับ driver ของเราอีกโอ้โหดมาก
อืมอืม
ก็คือว่า measure ในการที่จัดการกับพวกนี้ แรงกว่าโฮโลไลท์
เนาะ
โดยโดยในการเป็นรูปธรรม
อืม
อืมและแน่นอนไอ้ที่ พอมันผ่านมาเนี่ยพอเราเห็นวัฒนาวิวัฒนาการในการจัดการคนที่คุกคามของ Nijisanji ซึ่งไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องหรือเปล่าในกลายเป็นว่าคนที่ graduate ไปแล้วเมื่อสี่ปีที่แล้วกลับมา แบบเหวอแบบทุกคน
เออ จริง
ทุกคนบอกฮะกลับมาจริงเหรอ
มันเริ่มทึ่งตั้งแต่ที่ทวิตเตอร์ของ Nijisanji เขาก็ลงชงไว้ก่อนแล้วแบบเฮ้ย
อืม
อ๋อจริงเหรอจะกลับมาจริงดิอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้นี่เหมือนเหมือนมีคนสังเกตมาก่อนหน้านั้นว่าประมาณว่าคลิปที่ซ่อนไปแล้วแบบอะไรนะช่องที่แบบเหมือน deactivate ไปแล้วของลูลูลูเนี่ยกลับมา
อืม อืม อ๋ออ๋อ อืม
activate ให้ดูคลิปเก่าๆได้ซึ่งแบบ มันยังไงนะอะไรเงี้ยเออ
เออ เออหรือว่าเปล่าไอเราไอเราเราแบบไม่อยากจะคิดหลวดได้ไปบอกว่าอ่ะหรือว่านั่นอยากอะไรนะคือคุยคือปกติถ้า driver ไม่มีปัญหากับต้นสังกัดมันก็ไม่ควรจะ private หมด
อืมอืม
อืมแต่เคสนี้ที่ private คงมีสองเรื่องนึงถึงจะไม่ค่อยมีเรื่องกับนิจิแต่มีเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งซึ่งเราบอกไม่ได้เขาเลย private
อืมอืม
อ่ะแต่ว่า พอปล่อยออกมาแล้วโอกาส
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ดีมีการ active ของช่องนี้มันเลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นคนพูดถึงเยอะแบบเอ๊ะถือว่าจะกลับมานะ
เออเนอะ
เออ แล้วก็มีประกาศออกมาจากนิจิจริงๆว่าจะกลับมาในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วถ้าใจไม่ผิดนะอืม
ใช่ใช่
อืมอืมอืม Suzuhara Lulu ครับกลับมาพร้อมกับว่าเออประกาศการกลับมาพร้อมหน้าปกอัน เป็นแสนเอเป็นเอกลักษณ์อ่า
อันนี้ รอยยิ้มอันนี้นะ
เออ มาพูดถึงการกลับมากันก็คือขึ้นมาถึงก็มาเป็นเลยนะเป็นตัวกอบบินคล้ายๆกอบบินโผล่มาคุยก่อน
มันมันไม่เชิงกอบลินมันเหมือนอะไรนะเหมือนไอ้ผีถุงใน
เออ
Nightmare Before Christmas อะแบบ
เออ ไม่ใช่สัปดาห์ที่แล้วดีสามสี่วันที่แล้วเองโทษทีช่วงนี้เวลามันผ่านไป
วันที่ยี่สิบสามครับวันที่ยี่สิบสามเออ
เออเออเพิ่งผ่านมาสามสี่วันนี้เองขอประทานอภัยอ่ะ
อืม
นั่นแหละก็บอกว่าอ่ะ นี่อ่ะ ทำไงดีเนี่ยทุกคนเราอยากกลับบ้านเดิมเหลือเกินทุกคนไล่มนต์ให้ฉันหน่อยนี่โอ้
เอออ๋อแล้วก็มาเป็นเหมือนแบบเหมือนเหมือนเป็นไอ
เออ ไกลด้าน
แผ่นอะไรนะแผ่นจานสี แบบเกมแบบเรโทรเกม
อืมเออเออใช่ใช่ก็เป็นนั่นเออเป็นเกมแบบเก่าๆอ่ะสมัยเก่าๆอ่ะ
อ่าฮะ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 
<laughs>
เนี่ยน่ารักดีเออ
อ่าแล้วทุกคนตะโกนพร้อมกันให้พลังฉันด้วยแบบไอ้นั่นแหละแบบพวกขบวนการเป็นไตโชว์ตามสนุก
อ่าใช่ใช่พวกแบบว่านั่นน่ะนะ
อ่า อ่า
แล้วก็
ลงมาเป็นลูลู
ซึ่งอันนี้มันจริงๆอันนี้มันดูมันดูมันมันดูน่ากลัวมากเอาจริงๆนะโดยโดยซื่ออย่างซื่อสัตย์เลยน่ากลัวมากไอ้ไอ้
กลับมาแล้วจ้า ทำไมอ่ะน่ารักออก
monster ตัวนั้นไอ้ monster ตัวนั้นกับแบบตอนที่แบบ monster ตัวนั้นมันลงไปในไอ้วงเวทนี้แล้วก็ลูลูโผล่มาจากวงเวทนี้แบบว่าที่มันดูแบบเออดูน่ากลัวดีซึ่งอันเนี้ยผมชอบเว้ยแต่ก็แบบว่า <laughs> การกลับมานี่คือแบบต้องดูแบบนะดู
เออ อืม
ดูมีความ horror นิดๆอย่างนี้เลย
<laughs>
เนี่ย
อ่ะและสิ่งอ่าแล้วก็คุยกันโอ้ยเสียงน้ำเสียงยังตื่น
อืม
รู้เลยน้ำเสียงยังตื่นเต้น
ฮ่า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 นะ
อยู่มากๆแล้วนั่นอาจจะหายไปโอ้โหมัน น้อยอ่ะมีอย่างที่บอกเพิ่งคนที่สองเองที่เกิดเหตุอย่างนี้จริงๆเออแต่นางนางก็บอกนางก็พูดในตอนไลฟ์เลยว่าอยากให้การกลับมาของเธอเป็นเอ่อให้กำลังใจแฟนๆว่าไอ้คนที่
เนาะอืม อืม
เออคนที่การเอ็ดไปแล้วมันก็ถ้าเกิดด้วยเงื่อนไขด้วยอะไรถ้าเกิดมันบรรจบกันก็อาจจะกลับมาได้
อืม
เอออยากให้ทุกคนมองให้มันเป็นแง่บวก เออแต่ขอความกรุณาว่าทุกคนอย่าเอากรณีของฉันไปเปรียบเทียบกับเอ่อ
อืม
liver คนอื่นสตรีมเมอร์คนอื่นหรือว่าจากของเอเจนซี่อื่น
อืม
นะเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระกัน
อ่า
อ่าอยากเป็นอาจจะฟังแล้วอาจจะขัดขัดกันหน่อยแต่เข้าใจได้
อืม
เอออยากให้มันเป็น positive อ่ะคือไม่แบบว่าอะไรนะพอพอฉันกลับมาอย่างนี้แล้วก็โอ้โหแล้วก็เอาไปซัดโฮเอาตรงๆซัดโฮโลไลท์เลยอย่างนี้บอกไม่เห็นไหมบริษัท
เออแบบว่าเอ้ยเนี่ยเอออะไรงี้
นี้มันเออนั่นแหละอย่างพวกคุณทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างนั้นน่ะ
มันก็
ซึ่งลูลูไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไง
อืม เนาะ
เพราะตัวอะไรตัวตัวอะไรก็เห็นอยู่ว่าโคกันอยู่คือถ้าเกิดไปทำอย่างนี้มากมันก็ไอ้บรรยากาศที่ดีอยู่มันก็จะเสียมันน้ำผึ้งหยดเดียวอ่ะไม่อยากให้มันเกิดขึ้น
อืม เนาะอืม
อืม แล้วก็เออแล้วสิ่งที่พูดในไลฟ์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอ่ามี เขาเรียกว่านะมีตอนต่อของตอน การดูเอทมาจิจังพอจำ stream การดูเอทของลูลูได้บ้างไหม
ลางๆเลยอ่ะ
เออนั่นแหละที่มีแบบมีชุดที่ไม่ใช้อะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อจำได้ละเออถ้ายกตัวอย่างมาอย่างเงี้ยจำได้เออ
เออ อ่านั่นแหละก็คือพูดว่าไอ้ไอ้ชุดพวกนั้นอ่ะโอกาสก็เดี๋ยวจะทำความที่อะไรนะมันเหมือนจะสานต่อจาก
อ๋อ
ตัวตนตอนนั้นอ่ะอีกทีนึง
โหดีจังดีจังเออ
เออก็คือว่าไอ้ชุดพวกนั้นน่ะแต่ฉันจะพยายามเอากันกลับมาใหม่นั่นแหละเออประมาณนั้น
อืมอืม
อืมแล้วก็ตั้งแต่จากไปสองสามปีก็มีอะไรเกิดขึ้นเยอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะไอ้ส่วนที่แล้วก็เธอบอกว่าไอ้ส่วนที่อาจจะ สามารถเปิดเผยได้ก็อาจเดี๋ยวจะมาคุยได้เรื่อยๆในถ้าเกิดโอกาสมันเหมาะ
อืม
เออก็อาจจะเออมีอะไรที่เธออยากจะเล่ามากขึ้น
อืม
อ่าในช่วงสี่ปีที่หายไป แล้วก็มาจริงจังมากจำได้ที่เราเคยทำดูรู้ว่าเธอชอบ FromSoftware
อ่าใช่ใช่เออ
อ่าและในช่วงสี่ปีที่เธอหายไปอ่ะมันมีเกม FromSoftware อยู่สองเกม
ก็ ก็ Elden Ring
อ่ากับ Armored Core
อ่า Armored Core อืม
อ่านี่ก็นั่นอยู่แล้วสองเกมนี้อาจจะได้เห็น Elden Ring จากลูลูกันซึ่งไม่รู้ว่าเล่นไปก่อนเลยหรือยังนะเฮ้ยของพวกนี้ดูก็รู้แล้วว่าเล่นหรือไม่เล่นก่อน
จริงๆมันเอาต่อให้เล่นไปแล้วก็เอามาเล่นอีกทีหนึ่งได้นะแต่แบบเป็นแบบเป็นเป็นแบบเหมือนแบบอะไรนะแบบเล่นโดยกูรูอ่ะสมมติสมมติสมมติเล่นโดยกูรูผม
ได้เออ ก็แบบไปจูไงก็เล่นแบบตั้งกฎใหม่ไปเลยเออเคยเล่นไปแล้วก็เอาตั้งกฎใช้ก้อนหินเลยว่ากันไป
ก็ได้เหมือนกัน แล้วมันจะมีแบบผมเพิ่งไปดูผมเพิ่งไป
เออ
search ดูว่ามี มีใครนะ Hololive คนหนึ่งเอางี้แล้วกันเออขอขอไม่ไม่ไม่ลงลึกแล้วกันมี
เออ
Hololive คนหนึ่งที่เขาเคยเล่น
อ่า
Final แปดไปแล้วซึ่งไม่ใช่เปโกลาที่เพิ่งเล่นจบนะมี Hololive ก่อนหน้านี้คนหนึ่งเล่น
อืม อืมอืม
Final แปดแต่ไม่ได้เล่นรอบแรก แล้วก็เขียนประมาณว่าแบบเป็นแบบไลฟ์เล่น
อืม
Final แปดจากคนที่เคยเล่นจบมาแล้วแล้วเขาแบบนะแม่งอธิบายทุกเหตุการณ์เลยว่าเนี่ยสิ่งนี้ที่เกิดขึ้นรู้ไหมมันเนี่ยสคอเขาหมายถึงตรงนี้ ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นนะอะไรเงี้ยก็ก็เป็นอีก
อืม
feeling หนึ่งไปอืม ก็จะต่างกับคนที่แบบเล่นครั้งแรกนะอันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆ
อืม แต่ผมไม่จำไม่ได้ว่าลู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 ไม่เคยน่าน่าไม่น่าจะเคยเล่น
นะ
Armored Core แบบ ภาคเก่า <laughs> ก็เล่นก็ต้องเล่นภาคนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ไม่แน่ใจเออ เนาะอืม
เราได้เล่นอัปเดตฟอร์ซอฟต์แวร์อีกสองเกมมันจะมาแน่
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ตลกว่าไลฟ์เกมแรกที่เล่นคือมาไคมูระ ถ้ามาจินจังจำได้ไลฟ์สุดท้ายที่เล่นก็มาไคมูระ
โอ้โหเฮีย โอ้โหเฮียเกม
แต่แต่ชอบเล่นเกมอย่างเงี้ยเป็นโรคเป็นโรคจิตเป็นไม่ใช่โทษทีคำว่าโรคจิตแรงไปเป็นปะเป็นมาโซอะไรอย่างงี้ป่ะ
ก็
ชอบความโหดร้ายทารุณ
บางคนเขาชอบความความรู้สึกว่าการแบบเล่นเกมแบบเล่นแล้วตายเยอะๆเล่นแล้วแบบเจอความยากอะไรเงี้ยบางคนก็
แต่แกเล่นเกมเก่งอืม
enjoy กับอะไรแบบนั้นอืม
นั่นแหละเซกิโร่เกมก็ยากอยู่แล้วไปเล่นแบบแหลกๆให้มันผ่านเนี่ยโอ้ my god
เนาะเออ
อ่านั่นแหละเอามาเล่าให้ฟังกันก็คือว่าไอ้ ไอ้นะไอ้ที่การดูเอ็ดจริงๆเคยมีเคสของซาซากิซากุแต่เคสนั้นเราไม่รู้อะไรเลยหรือแฟนแฟนซาซากิ
ครับ
แฟนแฟนซากุอาจจะรู้ก็ได้แต่ว่าอันนี้เราก็ถือว่าเป็นวิกิพีเดียประวัติศาสตร์ไปว่าจริงๆเคยมีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นไปแล้วกัน
อืม
Nijisanji นั่นแหละ
อืม
แกนแล้วกลับมา อ่า อ่ากลับมา re-debut ร่างใหม่ร่างที่เดิมร่างเดิมช่องเดิม
อืม
เคสนี้คือเคสที่สองของ Nijisanji ที่มี
อืมนะ
แต่ Nijisanji นี่เป็น อ่าเรื่องการดูแล ไลเวอร์อีกเรื่องหนึ่งแต่เป็นเออนะ อะไรที่ เออเขาเรียกว่านะอะไรที่เกี่ยวกับไลเวอร์ตัวเองและยังเหมือนกับไม่อยากให้ออกอะแกมีการลงทุนเยอะมากๆเออนั่นแหละมีอันนี้เป็นข่าวลือที่อ่านมาจากในบอร์ดนะคือว่าถ้าเกิดมีถ้าเกิดเบอร์
อืมอืมอืม
Nijisanji เบอร์ใหญ่ๆที่อยากลาออกมากเขาไม่ยอมให้ออกนะเขาจ่ายเงินไม่ให้ออกนะเว้ย
โอ้
เอออย่างโหดมากแล้วบอกอยากจะไลฟ์เท่าไหร่ก็ไลฟ์อยากจะทำวิดีโออะไรก็ทำแต่อย่าออกเลย
โอ้ขอให้คงสถานะ
แล้วคุณจะทำอะไรก็ทำ
ตัวนี้แต่ว่าทำอะไรทำไปเถอะอะไรเงี้ย
เออให้โฆษณาให้เป็นวีไว้ก่อนเอออันนี้ได้อยากอินมานะแต่ก็จริงๆมีถ้าเทียบ กับเอ่อนิจิญี่ปุ่นที่ ออนน้อยลงมันมีอยู่จริงๆหมายถึงว่ายังยังคงสถานะ
อืม
Nijisanji อยู่แต่ว่าไลฟ์น้อยลงแบบเลยนะเหลือเดือนละหนึ่งคลิปอะไรเงี้ยทำวิดีโอเดือนหนึ่งสองมีนะเว้ย
อ่ามันก็ถ้าถ้าองค์กรเขาไม่ได้ซีเรียสคือคืออย่างนี้มันแบบอย่างองค์กรศิลปินอื่นๆนะไอ้ไม่ได้พูดถึง Vtuber นะอื่นๆบางทีเขาจะแบบมีเรื่องแบบเอ้ยเอ่ออะไรนะตั้งเป้าว่าเอ้ยเดือนเดือนนี้ในช่วง
เออ อืม
period นี้จะต้องแบบมีอีเวนต์กี่อีเวนต์ตั้งแผนไว้อะไรคิดเขาอันนั้นก็จะต้องแบบจริงจังถูกป่ะแต่อันนี้ถ้าแบบว่าแบบเออ
อืม
Vtuber ก็คือเหมือน ยังไงดีอ่ะผมอธิบายก่อน
อืม
เผื่อคนนึกภาพไม่ออก คนที่ทำช่อง
อืม
Vtuber แบบนี้หรือเป็นยูทูบเบอร์อื่นๆด้วย จริงๆ คือในญี่ปุ่นนะครับประเทศอื่นขอไม่เปรียบเทียบแล้วกันนะ
อืม
ในญี่ปุ่นเนี่ยบางทียูทูบเบอร์นะเขามีเครือบริษัทที่คอยดูแลหลังบ้าน
อืม อ่า
อืม
เข้าใจเทียบอืม
ประมาณว่าแบบ เอ่อยกตัวอย่างแล้วกันอย่างแบบคุณคาเนโกะที่และนักแล่ปลาคนนั้นอ่ะเออที่แบบว่าโด่งดังหน่อยนะอันนั้นอ่ะคือเขาจะเหมือนว่าเขาก็มีหลังบ้านเป็นบริษัทที่แบบคอยดูแลยูทูบเบอร์ในการจัดการเรื่องแบบอ่าหลังบ้านมีแฟนๆอยากส่ง
อืม
ของขวัญมาให้หรืออยากจะจัดการเรื่องงานเรื่องบัญชีเรื่องอะไรเงี้ยก็จะมีบริษัทที่คอยดูแลเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเอเจนซี่แต่ว่าแบบแต่พวกเนี้ยเขาก็จะไม่ได้มีต้องแบบมาต้องมาบริหารยอดอะไรงี้นะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนแบบก็อาจจะแชร์ตังค่าบัญชีค่าอะไรกันคือคอยจัดการให้ในฐานะบริษัทอืมทีนี้กลับมาเรื่องของ
อืม
อ่า Nijisanji เนี่ย
อืม
ศิลปินเขาก็อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าศิลปินทุกคนในเครือจะต้องแบบออกมาทำยอดออกมาอะไรอย่างนี้ไงถ้าบางคนเขาต้องการว่าเออเป็นแบบเหมือน
อ่า อืม
character ที่อยู่ในในในเอ่อใน
อ๋อ
ในหัวของ Nijisanji เนี่ยก็อย่างน้อยก็คือให้อยู่อยู่ไว้แต่ยังเป็นเอ่อศิลปินในเครืออยู่แต่ว่าแบบ
อืม ไม่ประกาศแก๊ส
อ่าไม่เอ้ยอย่าอย่าอย่าออกไปแต่ว่าเอออยู่ในยังอยู่ในเครือเราแหละแต่แบบมีโอกาสถ้าว่าเออวันหน้าคุณอยากจะมา
เออ
เป็นกิจกรรมอยากจะอยู่ในสินค้า collab อะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ไงเคยเคยเล่าไปเหมือนกันว่า
อืม
เมื่อปีที่แล้วป่ะนะปีที่แล้วก็มี
อืม
แฟมิเลสแถวบ้านผมเครือ
อืม
เครือโคโค่สนะซึ่งก็มีสินค้าจาก
อืม
Nijisanji มี character อยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนมั้งอะไรเงี้ยคือสั่งเมนูนี้จะได้แฟ้มอะไรเงี้ยมาเออซึ่งตอนนั้นมีอินุยโทโกะด้วยผมไปกินเพราะเพราะผมอยากได้สินค้าอินุยโทโกะแต่ผมไม่ได้
อืม อืม อืมแต่ข่าวว่าว้าว
เออว้าวไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออนี่ก็แบบ
อ่าต่อต่อต่ออ่าฮะ
ยกตัวอย่างให้ว่าอย่างเคสเนี้ยถ้ามีของแบบนี้แล้วเท่าที่ผมไป search ดูก็คือแบบอินุยโตโกะก็ไม่ได้ต้องมาไลฟ์อธิบายว่าโอ้ยนี่อะไรนะโคโค่มีอะไรยังไงก็คือไม่ได้ต้องทำ tie-in ขนาดนั้นแต่แค่แบบ
เออก็จริง อืม
ภาพ character มี illust ใหม่มาแล้วก็ไปอยู่ในสินค้าเหล่านั้นซึ่งถ้าหาศิลปินมัน grad ไปแล้วมันทำอย่างนั้นไม่ได้ไงถูกปะ ก็เลยอย่างน้อยให้แบบเออศิลปินยังยังไม่ออกจากเครือนะยังอยู่ให้แบบพอพอเป็นสินค้าพอเป็นอะไรอย่างนี้ได้อะไรเงี้ย
เออ ใช่แถมนั้นอาจจะมีแบบไอ้นะถ้าทำปีหนึ่งมีสักคลิปหนึ่งจะคุณก็จะได้
เออ
passive income จากช่องตัวเองด้วยนะอะไรเงี้ยจูงใจจูงใจเออมัน
อะไรแบบนั้น เออหรือ
จัดการเรื่องเงินได้ง่ายกว่าด้วย
อ่าหรืออย่างแบบเนี่ย
จัดการลิขสิทธิ์ตัวละครก็ง่ายกว่าด้วย
แบบมีโปรเจกต์ collab กันอย่างเงี้ยแบบ collab กับร้านค้าอะไรเงี้ยถ้าแบบเออมันมี income เข้ามาก็อาจจะแบบศิลปินก็อย่างน้อยได้ค่าส่วนแบ่งอะไรเล็กๆน้อยๆซึ่งมันก็โอเคสำหรับ
อืม อืม
ผมที่แบบถ้าสมมติผมเป็นแบบคอน content creator อย่างเงี้ยแล้วแบบกูอยากจะอยากเป็นตัวของตัวเองเงี้ยมันได้แค่ประมาณนี้มันก็มันก็ไม่เลวนะอะไรเงี้ยสำหรับ
อืม แถมเผลอๆแบบเลยนะแบบไอ้ไอ้นี่ถือว่าเคสประกาศแก๊สอยากจะมา
เออ
active แบบ active เหมือนเดิมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเข้ามาก็ลุยเลยไม่ต้องมีพิธีรีตองทั้งนั้นอาจจะบอกหน่อยว่าเออหายไปหายอยู่ดีหายขาดการติดต่อไปไปทำอะไรมาเงี้ยเออก็พูดแค่นี้เองแล้วก็จบพูดคำพูดพูดอะไรก็ได้ใช่ไหม
อ่า อืม ก็ใช่ก็ใช่เนาะ
เออแบบไม่ต้องมานั่งไม่ต้องมานั่งประกาศแก๊สไม่ต้องมา re-debut ก็ซัดก็ซัดต่อไปเลย
อืม
โดยไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นะก็ก็ก็โอเคดี
เออไม่ต้องมานะไม่ต้องมาเป็นเลยนะไม่ต้องมา เลยนะแบบโคพิดิเขาเรียกว่านะบอกว่าเออยัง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 เกี่ยวข้องกันอยู่แต่แก๊สเอานะอะไรเงี้ยแปลกๆฟังแล้วประหลาดประหลาด
เอออืม
นะประมาณนี้เราไม่ค่อยอ่านถือว่าเรา ตัดข่าวร้ายนิจิมาเยอะอ่ะเอาข่าวดีไปบ้าง แล้วก็นั่นแหละใครอยากฟังแบบเออนั่นแหละน้ำเสียงที่แบบว่านะแค่ฟังน้ำเสียงก็เป็นคอนเทนต์แล้วนี่กลับมาคุณก็จะได้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
เนาะก็ ถือเป็น เนาะ
จาก Suzuhara Lulu
ว่าไปอันนี้อันนี้ผมอันนี้ขออภัยผมอาจจะจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนโมเดลนี้เขาเคยมีเวอร์ชั่นที่แบบแบบมัดผมหางม้าอย่างนี้ป่ะผมไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะส่วนใหญ่เป็นปล่อยผมเนาะ
โอ้ ต้องดูนั่นต้องดูแต่ว่าแต่ว่าดูโมเดลโมเดลเก่ามากเลยนะโมเดลเก่า
แต่ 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 โมเดลเก่ามากซึ่งแบบเอออาจจะเคยมีแหละแต่ผมแค่ลืมเองมันผ่านมาสี่ปีแล้วนะเคยมีเนาะ
เออเออมีมีเคยมีเคยมีผมผมเลื่อนผมเลื่อนเออมีเคยมีเคยมี
โอเคคือผมอะชอบแบบนี้มากกว่าปล่อยผมเออ
อืม
ผมรู้สึกว่าแบบโมเดลนี้อะเวลาแบบมัดผมไปข้างหลังเนี้ยดูดูโอเคกว่าปล่อยผมนะ ซึ่งก็ก็ดีครับดีดีดี
สนุกแล้วก็โอ้โหสุดเดี๋ยวนี้แหมพูดถึงนิจินิจิญี่ปุ่นช่วงนี้โอ้โหแข่ง แน่เพื่อนปรากฏว่าคู่แข่ง
<laughs>
<laughs> โอ้แบบว่าโอ้โหสุดยอดมันมันนั่นตอนนี้ฝั่งฝั่งนิจิญี่ปุ่นนี่คือแบบ คือแข่งกันอ่ะคือคือคือไม่รู้มันอาจจะใช้คำว่าแข่งกันจะดูเป็นคู่แข่งกันเยอะป่ะแต่ว่า โอ้โหแบบ ถ้าเทียบกันใน Nijisanji เองมันต้องแข่งกันนะ
อืมอืม
มันเป็น airtime คนเรามันเวลาดูมันมีเวลาเท่ากันอ่ะ
เนาะอืม
แล้วแล้วก็ไอ้นักสตรีมเมอร์คานิจิมันเยอะเยอะเยอะมาก
เยอะ
เออก็เลยกลับมานะกลับมาอยู่ใน เอ่อแวดวงของนิจิ เจ พี ครั้งหนึ่งในวงแต่สมัย สมัยที่ลูลูอยู่ก็ไม่ใช่ว่าน้อยนะสมัยนี้แบบขึ้นมาอีกสองเท่าสามเท่า
เนาะอืม
แล้วก็เป็นบริษัทที่ concentrate ญี่ปุ่นล้วนๆด้วย
ใช่ผมเคยเล่าแล้วว่าอ่าสมมติว่า
อืม
ถ้าในกลุ่มแบบเด็กญี่ปุ่นสิบคนเนี้ย
อืมอืม
ที่เขาจะตามอ่า Vtuber เนี่ย
ถามถามถามผู้หญิงตามนิจิถามผู้ชายตามโฮโล
เอออะไรอย่างนี้แต่โมเมนตัมเนี่ยคนคนญี่ปุ่นนะตามเอ่อ Nijisanji ค่อนข้างเยอะ
เหมือนจะนิจิเยอะกว่าเออ
เออ เนาะ
นะเออเดี๋ยวไม่รู้แฟนแฟนโฮโลจะด่าป่ะแต่รู้สึกอย่างนั้นจริง
อ่ะประมาณนั้นประมาณนั้น
ๆอ่านั่นแหละอ่ะเรามาดูกันถ้าเกิดจริงๆอยากจะโอ้เราไม่ได้แตะ
เนาะ
นิจิญี่ปุ่นโดยรวมมาหลายปีมากจริงๆก็อยากจะคุยสรุป ให้ฟังสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวถ้าเกิดมีการประกาศ อ่าปันผลรายได้ประจำปีแล้วเวลามันเหลือๆเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องนิจิญี่ปุ่นช่วง สองสาม ปีนี้ให้ฟังแล้วกันขอติดไว้ก่อนประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เอาไปก่อนข่าวดีของชาว
อืม
Nijisanji รุ่นเดอะ รุ่นแรกๆนะครับผม
<laughs> เนาะ
Suzuhara Lulu กลับมาแล้วครับผมแม่แม่สาวเสียงสวรรค์
อืม